ขั้นตอนการเข้าแอป Gmail ค่ะ กดเข้าไปที่แอปเลย สังเกตมุมขวาบนนะคะ จะมีรูปโปรไฟล์คน กดเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง เราจะเจอคำว่า เพิ่มบัญชีอื่น แตะเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ กดคำว่า Google ดำเนินการต่อ กดคำว่าสร้างบัญชีเลือกสำหรับตัวเอง จากนั้นกรอกชื่อนะคะ เราจะใช้ชื่อและนามสกุลเป็นนามสมมติค่ะ เมื่อกรอกชื่อเสร็จแล้วกดถัดไป จากนั้นกรอกข้อมูลวันเดือนปีเกิดแล้วก็เพศค่ะ แนะนำกรอกพ.ศ. ให้อายุอย่างน้อย 35 ปีขึ้น เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วกดถัดไป จากนั้นเลือกคำว่าสร้างที่อยู่ Gmail ของตัวเอง เราต้องตั้งชื่อ Gmail นี้แล้วก็ให้บันทึกลงในโน้ตทุกครั้งนะคะ ย้ำว่าถ้าชื่อ Gmail ผ่านให้เราคัดลอกตัวนี้ไปลงโน้ตไว้ทุกครั้งค่ะ เพราะจะเป็นข้อมูลในการกรอกสมัครบัญชีต่างๆ เสร็จแล้วคัดลอก Gmail ค่ะ กดคำว่าถัดไป เมื่อเราเจอหน้านี้อย่าเพิ่งตั้งรหัสผ่านนะคะ ให้เราไปที่โน้ตหรือที่บันทึกข้อความค่ะ เราจะมาโน้ต Gmail ที่เราตั้งชื่อเมื่อกี้เพื่อไม่ลืม และพิมพ์คำว่า @gmail.com ด้วยค่ะ เมื่อตั้งเสร็จแล้วให้เรากลับไปที่หน้าตั้งรหัสผ่าน รหัสผ่านแนะนำตัวอักษรอย่างน้อย 5-6 ตัว ตัวเลขประมาณ 3 ตัวค่ะ เมื่อตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้ว แนะนำว่าให้คัดลอกอีกครั้งหนึ่ง เราจะนำรหัสผ่านไปโน้ตใส่นะคะ เสร็จแล้วกดถัดไป ให้เราวางรหัสผ่านที่เราคัดลอกมาค่ะ กลับมาที่หน้าสมัคร Gmail ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ จะเจอคำว่าข้าม กดเข้าไปหนึ่งครั้ง จากนั้นกดคำว่าถัดไป เมื่อเราเจอหน้านี้นะคะ ให้เราเลื่อนมาข้างล่างสุดๆเลยค่ะ เราจะเจอคำว่าฉันยอมรับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง เมื่อหน้า Gmail ของเราโหลดและขึ้นหน้าจอแบบนี้ เป็นอันว่าสร้าง Gmail สำเร็จค่ะ